รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ครับแต่โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปนะครับ กับคำพยากรณ์ในคราวนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะครับ โดยจะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับ ไพ่เนี่ยก็จะมีอารมณ์ภาพแล้วก็อารมณ์ของไพ่ซึ่งแตกต่างไปจากการใช้ดาวนะครับ มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่ลึกซึ้งนะครับ ก็ทดลองติดตามกันดูนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องมีการเลือกไพ่กันก่อนนะครับ ไพ่มี 3 กองล่างนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานเลือกมา 1 กองนะครับ ตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้คำพยากรณ์นะครับ ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจมาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับภาพรวมในเดือนที่ผ่านมานะครับก็ยังถือว่าตัวคุณยังได้ทำอะไรเบาๆไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ สบายๆนะครับ เดือนที่ผ่านมานี่เรียกได้ว่าทำอะไรก็ไม่เครียดนะทำอะไรก็ไม่หนักนะครับ ก็มีความสบายอกสบายใจอยู่นะครับ ก็ดีนะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็คือได้ผ่อนคลายบ้างจาก ห่วงเวลาที่ผ่านๆมานะครับ ก็ถือว่าอะไรหลายๆอย่างก็ดูลงตัวนะครับอ้าวทีนี้เราลองมาดูสิครับว่าในห่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเราต้องเจออะไรบ้าง หลังจากที่คุณสบายๆมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้คุณ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆอีกแล้วนะเรียกได้ว่าสบายอยู่นานๆก็ชักจะเหมือนกับว่าไม่พอใจนะครับ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าเราทำตัวสบายๆเกินไปเนี่ยอาจจะมองข้ามโอกาสอะไรบางอย่างไป ก็เลยมองหาโอกาสใหม่ๆ อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆ ออกไปลุยออกไปทำนะครับ ก็เรียกได้ว่า เหมือนกับสะสมพลังไว้เนาะพอไม่คนเรามันไม่ได้เหนื่อย มันไม่ได้เพลียนะมันก็ตอนนี้มันก็มีกำลังที่จะคิดอ่าน มีกำลังที่จะต่อสู้ดิ้นรนนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณเองก็จะประมาณนั้นอย่างนั้นจริง ๆนะครับ ก็คือออกไปหาโอกาสใหม่ๆ การออกไปหาโอกาสใหม่ๆ ก็คือการเข้าไปพบปะไปดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำอะไรได้นะครับ แต่การไปพบปะผู้คนการไป เรียกว่าอยู่ในสังคมเนี่ยคุณเองก็เรียกได้ว่ามีมาตรที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าไปรับไปรู้ไปได้สิ่งที่เรียกได้ว่าจะนำมาใช้ประโยชน์ ไปมีประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าตัวเองจะสามารถที่จะ นำมาทำให้เกิดผลบวกต่อกิจการต่อเรื่องราวของตัวคุณเองเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เผยไตไม่มีตัวเขาเรียกไงสงวนท่าทีของตัวเองนะครับ โอ้ยิ้มอะไรอะไรประมาณนี้มาดเนี่ยโอ้โหเหลือกำลังจริงๆนะครับ คือได้มากกว่าที่ตัวคุณเองจะให้ไปนะฮะได้มากกว่าที่ตัวคุณเองจะให้ไปจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรียกว่า ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวใดเกี่ยวข้องกับสังคมใดๆเนี่ยตัวคุณจะได้รับมากกว่านะฮะแล้วก็ตัวคุณเองก็เรียกได้ว่าสงวนท่าทีนะฮะไม่มีใครรู้ไตของคุณ เมื่อคุณผ่านเรื่องราวต่างๆเจอเรื่องราวนู่นนี่นั่นนี่มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าคุณจะต้องมาตรึกตรองมาไตร่ตรองนะครับก็ เหมือนกับว่า เราเวลาเราไปเจออะไรมาแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วเราก็ต้องกลับมานั่งคิดกลับมานั่งทบทวนนะฮะว่าตกลงไอ้สิ่งที่เรารู้มาทราบมาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้ได้เรื่องราวอะไรต่างๆบ้างนะครับ บางทีก็ดูเหมือนโดดเดี่ยวนะครับแต่คือมันก็ต้องมีจังหวะเวลาเหล่านั้นจังหวะเวลาที่เราต้องคิดจังหวะเวลาที่เราต้องตรึกตรองเรื่องราวนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องใช้ความคิดความสามารถมากจริงๆโอ้แหมสมเป็น ดาวพฤหัสจริงๆครับ <laughs> เรียกได้ว่าใช้ความคิดใช้ความสามารถมากสุดท้ายแล้วนะครับคุณก็จะได้ค้นพบ โอกาสใหม่ๆนะครับไอ้โอกาสใหม่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะชักนำให้ตัวคุณเรียกได้ว่าออกเดินทางไปในสิ่งที่เรียกได้ว่า อาจจะเหมือนกับว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่สุดเลยล่ะสำหรับตัวคุณนะสำหรับตัวคุณนะครับ คือไอ้ความแปลกใหม่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสต่างๆมากมายนะครับเพราะว่าคุณเองก็คงจะไตร่ตรองมาดีแล้วก่อนที่จะเรียกได้ว่าไปลุยไปทำนะฮะภาพรวมของเดือนนี้นะฮะก็เหมือนกับว่าคุณสบายมาจากเดือนก่อนแล้วนะตอนนี้คุณก็จะต้องหาโอกาสหาจังหวะที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นต่อไปนะครับเอาทีนี้มาดูสิครับว่าไอ้ทางเลือกที่มันจะเกิดขึ้นที่คุณได้เลือกเอาไว้นี่มันจะมีอะไรบ้างสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับเรียกได้ว่าคุณ คาดเก็งได้ถูกนะครับสิ่งที่คุณทำจะหรือจะทำเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นช่วงขาขึ้นนะครับให้ผลกำไรนะครับทำให้ได้รับผลตามที่ตัวเองเนี่ยคาดหมายไว้นะครับดังนั้น ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้อะไรที่คุณคาดหมายคาดเล็งเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นเชิงบวกมันจะเป็นผลบวกดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า มั่นใจได้ครับว่าการตัดสินใจของคุณนั้นนะมันเหมาะสมการตัดสินใจ มันมีความถูกต้องของมันอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับ ยังต้องลุยนะครับยังต้องลุยยังต้องฝ่าแต่คือการลุยการฝ่าอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็นการลุยหรือการฝ่าฟันโดยที่แบบว่าไม่มีการวางแผนไม่มีรู้เรื่องรู้ราวเลยไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้แท็กติกสูงนะ ในการที่จะ ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อุปสรรคนี่ถามว่าง่ายไหมโอ้ไม่ง่ายนะถ้าเทียบกับไพ่ใบที่1แล้วเนี่ยก็ถือว่าของคนที่เลือกกองที่1เขาง่ายกว่าเยอะนะครับแต่ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าต้องใช้ความคิดต้องใช้วิธีการที่เรียกได้ว่า มากกว่านะครับมากกว่าจะทำอะไรโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังหรือบุ่มบามไม่ได้เพราะว่า มันจะไม่ผ่านนะว่ากันเถอะนะต้องคิดเยอะต้องคิดเยอะจะผ่านอุปสรรคไปให้ได้เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งของกายและใจกันเลยทีเดียว ส่วนสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับผม ก็ มองว่าคงจะต้อง ตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสำคัญนะครับอาจจะต้องมีการ ตัดสินใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ถ้าเป็นเรื่องเล็กหน่อยก็อาจจะแค่ซ่อมบ้านแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่หน่อยนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องการซื้อบ้านซื้อช่องอะไรทำนองนั้นเลยเพราะว่าจะเป็นการวางรากฐานที่ยาวนานไปในอนาคตนะครับเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนเป็นเรื่องที่ต้องคิดอ่านนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับก็ปกติแล้วชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคิดเล็กไม่ได้คิดใหญ่เป็นนะครับมักจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นของชิ้นใหญ่อยู่เสมอดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าคงจะไม่เหลือบากกว่าแรงนะผมว่าทำได้อยู่แล้วนะครับนะก็มองว่า จะมีโอกาสทำได้สำเร็จเพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวหรืออะไรต่างๆที่เรียกได้ว่า ไปหาความรู้ไปดูมาแล้วเนี่ยตัดสินใจได้ว่าจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นนะฮะ ก็คงจะต้องดำเนินไปตามนั้นเองนะครับ พลังอะไรต่างๆที่สะสมมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับจะถูกนำมาใช้จะถูกนำมาปลดปล่อยนะครับทำให้เกิดประโยชน์โพดผลกันก็ในช่วงจังหวะของเดือนนี้ครับเอาใจช่วยครับขอให้สำเร็จมากๆครับผม ครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายน 2566 นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแหมเรียกได้ว่าชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วนี่ ประจุมาเต็มที่แล้วพลังก็คงจะมากพอนะครับในการที่จะทำตัวเองให้ไปสู่จุดหมายทำตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จที่ตัวคุณเองนั้นมุ่งหวังนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีโอกาสใหม่จะเห็นมุมมองใหม่จะทำสิ่งต่างๆที่เรียกได้ว่าแตกต่างไปจากเดิมนะครับแต่ก็จะมองเห็นโอกาสมีความสำเร็จอยู่อวยพรครับชาวลัคนาราศีธนูให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหวังทุกประการเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนู